มาดูรุ่นนี้กันดีกว่านะครับนี่คือ พระสมเด็จที่เหลือนะสมเด็จของ หนุมานขี่เสือนะครับพยัคฆ์ชนะศึกของ พระอาจารย์ธรรมดลหรือว่าหลวงพ่อธรรมดลนะเหลืออยู่ทั้งหมด สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหกองค์นะเหลือสิบหกองค์นะครับอ่ะขออนุญาตเคลียร์โต๊ะก่อน สิบหกองค์นะครับ ท่านไหนอยากจะ อยากจะได้นะอ่ะมาดูกัน สิบหกองค์เดี๋ยววันนี้แกะให้เลือกเอา นะครับ ราคาพิเศษด้วยนะเดี๋ยวแกะให้ทุกท่านเลือกเอานะครับ แกะให้ทุกท่านเลือกเอานะครับราคาพิเศษเลย องค์แรกเปิดขึ้นมาโอ้โห เปิดขึ้นมาก็สวยเลยนะทุกท่านดูนะเปิดขึ้นมาก็สวยเลยนะครับนี่นะ นี่นะครับลายเสือโหด องค์ขาวผงลบกระดานตะกรุดทองสองดอกโรยพลอยเสกจีวรสายสิญจน์หลังโรยพลอยเสก ผมอยากเจอสมเด็จสายลุงจริงนะ ส่วนตัวนะผมชอบนะ เหมือนหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะผมยังไม่เจอเลย อันนี้เป็นลายเสือนะแต่สวยนะใครชอบแบบเนี้ยดูสิ เนี่ยเห็นไหม อู้สวย คือสมเด็จเนี่ย ส่วนตัวผมนะ เป็นพระที่มองยังไงก็ไม่เบื่อ มองยังไงก็สวยคลาสสิกคือ ส่วนตัวนะเป็นคนชอบอยู่แล้ว นะครับชอบสมเด็จอยู่แล้ว ท่านลองดู คือท่านจะเห็นเสน่ห์ของสมเด็จท่านลองดู ท่านได้ไปแล้วท่านลองไปส่องดูนะ ท่านไปนั่งส่องดูนะ ผมเชื่อว่าผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านก็ก็ชอบนะแล้วองค์สีขาวอย่างเงี้ยท่านดูสิ เห็นรอยแตกลายงาไหม เนี่ยนะ มันสวยอ่ะนะครับเนี่ย ในเสน่ห์ของสมเด็จเนี่ยนะ เนี่ยด้านหลังก็ดูสิ สวยมากเลยนะ แล้วเลขอะไรเนี่ย เลขสองเก้านะทุกท่านเนี่ยสองเก้าตอกคดหัวเสือด้วย หนุมานขี่เสือนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นแรกด้วยนะครับ นี่นะ สวยๆอย่างนี้นะท่านดูสิ เอาราคาพิเศษนะฟังนะครับ สวยๆอย่างนี้นะ ดูนะ ฟังราคานะจีวรสายสิญจน์มีตะกรุดด้วยสองดอกเห็นไหม สวยๆอย่างนี้นะเอาสองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาทท่านไหนรับปิดมานะครับ ให้เท่ารายการลุ้นไปเลยงามๆแบบนี้อ่ะขออนุญาตเก็บเลย เก็บไว้ให้ผู้มากบารมี เดี๋ยวเขาจะติดต่อเรามาเองนะครับ สำหรับองค์สวยๆอย่างนี้ก็แบ่งให้ท่านสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเอาไปใช้ เอาไปอาราธนาองค์ต่อไปนะครับ นี่นะฮะเปิดขึ้นมาเป็นนะฮะ มหา วนเวียนองค์น้ำตาล มวลสารเรืองแสงโรยพลอยนะอุ้ย เป็นเรืองแสงนะฮะองค์นี้นะ นี่นะ นี่นี่องค์พระเรืองแสงนะ นี่เรืองแสงนะครับ ต่อโค้ดพิเศษเลขสองเก้านะเห็นนะ มองเห็นไหมเอ่ยนี่ นี่นะ เลขสองเก้านะต่อโค้ดพิเศษนะครับ และองค์นี้ก็เป็นพระเรืองแสงด้วยนี่องค์พระเห็นไหม เห็นความเรืองแสงขององค์พระไหม เรืองแสงนะทุกท่านเรืองแสงนะเนี่ยนะ สวยๆนะ ฟังราคานะ เอาแจ้งราคาพิเศษเลยนะครับ สวยๆนะเรืองแสงนะ เลขสองเก้านะ อ่ะเอาสองร้อยห้าสิบบาทเอาเท่ารายการลุ้นท่านไหนรับแจ้งมา สองร้อยห้าสิบบาทครับ คือวันนี้แกะแบ่งปันกันเลย นะครับอ่ะขออนุญาตเก็บนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทท่านไหนรับปิดมานะครับ ต่อไปนะครับ อุ้ยอันนี้อะไรเอ่ยสวยจัง มหาวนเวียนองค์เทาผงทูบโรยแบงค์เสกนะ สีม่วงๆเงี้ยผมชอบนะ สีเงี้ยผมชอบ อุ้ยละองค์พระเป็นเป็นผงทูบนะเป็นเทาๆหน่อยอุ้ยนี่สวยอะ อย่างนี้สวยนะครับสวย เห็นนะ เนี่ย อู้ทำไมสวยจังเนื้อพระแบบ ทุกท่านดูสิ เนี่ยผมจะให้ดู ซูมให้ดู เนื้อพระคือคือมันวาวฉ่ำมากดูสิ นี่ทำไมเนื้อพระสวยจังดูสินะ เห็นไหมฮะ เนื้อพระวาวแบบนะดูสิ มันวาวสวยมากเลย นะครับ เลขสิบหกนะครับสิบหกนะ สิบหกนะสวยนะองค์เนี้ยสวย สวยๆอย่างนี้นะทุกท่านไม่ต้องกลัวว่ามันจะแพง เปิดที่สองร้อยห้าสิบบาทเท่ากัน ท่านเลือกเอาเลยนะท่านเลือกเอาเลยว่าท่านจะเอาองค์ไหนนะ สวยๆอย่างนี้ผมก็ให้สองร้อยห้าสิบบาทอ่านะครับ แบ่งทุกท่านไปนะแบ่งท่านเอาไปใช้นะไปอาราธนาขึ้นคอนะครับ ขออนุญาตเก็บนะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ผมมีช่อง YouTube มาแนะนำนะครับ พอดีว่าผมทำช่อง YouTube อ่าเกี่ยวกับ เพลงนะเกี่ยวกับเพลงนะ แล้วก็เป็นช่อง YouTube ที่ผมจะทำคอนเทนต์ด้วยนะฮะ อ่าผมลง YouTube ไปแล้วเมื่อคืนนี้ ผมโพสต์ลงไปแล้วนะฮะ เนี่ยนะจะเป็นช่องช่องนี้นะ ช่องตูมตามมิวสิกนะเผื่อใครอยากจะ ผมจะทำเพลงให้ฟังด้วย นี่มีใครอยากฟังเพลงไหม คือผมจะทำคอนเทนต์นะฮะทำคอนเทนต์ทำเดี๋ยวปิดแฟลชก่อนนะคือประมาณว่าเราจะ อันนี้ซูมมาอีกนิดนึงนะ นี่นี่ชื่อช่องนะ ตูมตามมิวสิกนะฮะ ก็จะทำเพลงให้ฟังนะฮะ ก็จะมีลูกทุ่งมีสตริงมีเพื่อชีวิตต่างๆนะก็ แล้วก็มีคอนเทนต์นะฮะมีคอนเทนต์พวก อ่าอาจจะพาไปเที่ยว อ่าเวลาผมผ่านไปตรงนั้นตรงนี้ไปวัดหรือสถานที่ต่างๆนะผมก็ไม่อยากเอาคลิปมาลงมั่วในช่องพระนะฮะ ก็เลยทำขึ้นมาอีกช่องหนึ่งเพื่อเป็นช่องที่แบบเกี่ยวกับ นะบันเทิงนะมีมีเพลงให้ฟังผมอยากทำเพลงให้ฟังนะ <laughs> ติดตามผมหน่อยนะทุกท่านนะครับนี่นะ อ่ะเดี๋ยวให้ฟังสักเพลงหนึ่ง นะเดี๋ยวแต่แป๊บนึงนะผมให้ฟังสักเพลงหนึ่ง มันจะดังไหม
แม้ว่าพวกเราจะตายในสมรภูมินี้ในวันนี้
อ่านี่
ผมขอให้คนไทยทุกคน พี่น้องของผม มีชีวิตรอดและมีแผ่นดินอยู่สำหรับชนรุ่นหลังสืบไป
อันนี้เพลงผมทำขึ้นเองนะผมแต่งขึ้นเองนะ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ลองลองลองฟังดูหน่อยนะลองฟังหน่อย ก็จะมีหลากหลายแนวนะครับมีลูกทุ่งก็มีสตริงก็มีนะ ออกแนวเพื่อชีวิตก็มี นะฮะ
น้ำตาคนไทยรินไหลพา เด็กและคน
ชื่อช่องตูมตามมิวสิกนะตูมตามมิวสิกนะครับ คือส่วนตัวผมเป็นคนชอบ ชอบอ่าชอบฟังเพลงอยู่แล้วแล้วก็ก็คิดว่าก็อยากทำคือสาเหตุที่ทำเพราะว่า เราชอบนะก็อยากทำเพื่อความสุขตัวเองด้วยนะฮะแล้วก็ เชิญชวนทุกท่านลองลองมาฟังดูแล้วก็มาดูคอนเทนต์อย่างอื่นที่ไม่ใช่ท่านไหนที่อยากดูคอนเทนต์อย่างอื่นเพิ่มเติมที่ไม่เกี่ยวกับพระเสมอไป อาจผมอาจจะพาไปดูตรงนั้นตรงนี้นะพาไปรีวิววัดตรงนั้นตรงนี้นะก็จะแยกมาตรงนี้แยกมาในช่องตูมตามมิวสิกก็จะทำเป็นวาไรตี้เป็นบันเทิง
ยิงไม่หยุด
นะครับอ่าอ่ามีมีหลายเพลงนะฮะก็อ่าอ่าเพลงนี้อ่าลอง อันนี้ก็ จะเป็นแนวลูกทุ่งหน่อยอย่างเงี้ยนะ ภาพนี้จะเป็น เอ ไอ นะผมใช้ เอ ไอ ทำนะภาพเนี้ยนะ อ่านี่
บอกว่าชาตินี้ชาติหน้าหรือชาติใด
อ่า
อ้ายก็ขอฮักเจ้า ตลอดไป
อ่าก็ประมาณนี้
ยามใจยิ้มอ้ายคือได้ใจอุ่น
อ่า
คันเจ้าเป็นแมงงอดอ้ายสิขอเป็นดิน
นี่ผมแต่งเองนะ
หินอ้ายสิขอเป็นทรายบ่ว่าชาติใดอ้ายก็ขอใกล้
พยายามทำแบบ ทำเพื่อความสุขตัวเองด้วยแหละฮะผม ผมเป็นคนชอบฟังเพลงแล้วก็
สิฮักเจ้าสาวลาวคน
เอาไว้ฟังส่วนตัวด้วยแล้วก็ อยากให้หลายๆท่านได้ฟังเพลงเอาไว้แก้เครียดแล้วมันจะปีใหม่แล้วด้วยนะฮะ จะปีใหม่แล้วด้วยก็อยากให้มีเพลงไว้ฟังกันนะเวลาท่านไปดื่มไปสังสรรค์หรือท่านขับรถกลับบ้านก็
ยามเธอเหงา
อ่าได้ได้เพลงผมเนี่ย
อ้ายสิอยู่
เป็นเพื่อนท่านเวลาท่านขับรถกลับบ้านอย่างเงี้ยนะฮะ
ฮักเจ้าบ่มีวัน
อ่าลองอีกสักเพลงสักเพลง เอา อ่าเอานี่เพลงกระหังนี่ก็ได้อ่ะ นะแปลกๆไหมเพลงผมนะ ตายเป็นผีกะสิฮักเจ้าคือเก่านะนี่นะ อันนี้คิดขึ้นเองนะ <laughs> แปลกไหมเพลงผมเนี่ย อ่าเนี่ย
มื้อนี้อ้ายฮักเจ้า บ่ว่ามื้อใดอ้ายก็ฮักคือเก่า หัวใจอ้ายบ่เคยเปลี่ยนสี ทุกลมหายใจมีแต่เจ้าอยู่ดี บ่มีวันใดที่อ้ายสิลืม
อ่ะโอเคพอก่อนนะเดี๋ยวมันจะ
ความฮักนี้คือคำยืน
เดี๋ยวมันจะรวมกันเอางี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวผมทำคลิปแยกต่างหากดีกว่า สำหรับอ่า อ่าคลิปคลิปอ่าแนะนำช่องช่องเพลงนะเดี๋ยวทำคลิปหน่อยเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้หมดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวบางท่านจะบอกเอ้ยทำไมทำรวมกัน <laughs> ขออภัยด้วยกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวดูนะ ดูพระเราให้จบก่อนดีกว่าแล้วค่อยค่อยรีวิวช่องเพลงเนาะ อ่าอู้ อันนี้อะไรเอ่ยนะครับนี่ เนื้อขาวสมเด็จหุ้มทองคำเปลวฝังเพชรโอ้โหองค์นี้น่าขึ้นคอมากเลยนะ ท่านดูสิ อุ้ย ดูฮะ สมเด็จปิดทองทั้งองค์เลย แล้วเลขสิบแปดด้วยฮะเห็นไหม เลขสิบแปดนะ นี่สวยมาก โอ้ย ทองทั้งองค์เลยนะสวยมาก เลขสิบแปดนะครับ อ่ะเอาสามร้อยบาทพอองค์นี้สวยมาก สามร้อยครับสามร้อย พิเศษมากองค์นี้นะครับ ถ้าไหนจะรับแจ้งมา พิเศษจริงผมก็เลยให้สามร้อยเพราะว่า ถ้าเป็นองค์อื่นก็ให้แค่สองร้อยห้าสิบนี่พิเศษมาก องค์ต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะนานเดี๋ยวเดี๋ยวผมรีวิวอ่าเพลงอ่าช่องเพลงอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน นั่นไง องค์ที่ผมอยากเจอมาแล้วสายรุ้งครับนี่สมเด็จสายรุ้งเหมือนหลวงพ่อเพวัดพิกุลทองนี่นี่นี่ อันนี้สวยเลยนะครับสวยเลยนะอันนี้คือชอบเลยนี่ผมชอบเลย สมเด็จสายรุ้ง แต่ว่าถ้าเป็นสายรุ้งทั้งหมดเลยเนี่ยจะสวยกว่านี้นะรุ้งทั้งหมดเลยโดยไม่มีองค์แดงๆเนี่ยมาตัดจะสวยกว่านี้แต่อันนี้ก็สวย นะเป็นสายรุ้งนี่คือผมชอบเลยนะ เห็นไหมอุ้ย เลขสองแปดนะทุกท่าน สองแปดนะเป็นสายรุ้งนะครับ อ่ะฝังเพชรด้วยเอาสองร้อยห้าสิบบาทอ่ะท่านไหนรับปิดมา สองร้อยห้าสิบบาทจ้าขออนุญาตเก็บครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่ะ อ่ะองค์ต่อไปครับ อุ้ยอันนี้สวย มหาวนเวียน องค์ขาวผงลบกระดานตะกรุดทองทิพย์หนึ่งดอกโรยพลอยเสกจีวรสายสิญจน์นะครับนี่นะครับ อ่านี่สวย โห อุ้ยผมติดใจตรงพลอยนี่แหละ แล้วองค์พระเนี่ยท่านดูสิ องค์พระเราเป็นสีขาวอย่างนี้นะถ้าสมเด็จนะ เนี่ยท่านดูดิ คือมันจะเห็นรอยแตกลายงามมันจะสวยอ่ะ ผมอยากได้ขาวล้วนทั้งองค์แบบนี้เลยนะ ผมอยากได้ขาวล้วนทั้งองค์นี้เลยนะ สมเด็จเนาะ คือจะสวยมากเลยดูดิ อู้ สวยนะครับสวยมากสวยมาก เนี่ยท่านดูดิ เลขอ่าหนึ่งห้านะครับนี่ เขาทำสวยนะเห็นไหม เนี่ยเนี่ยคือปั๊มออกมาสวยมาก นะครับ สวยมากเอาสองร้อยห้าสิบบาทพอนะครับอ่ะ โอเคแบ่งท่านไปนะครับแบ่งท่านไปเอาสองร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวผมทำคลิปรีวิวช่อง YouTube เพลงต่างหากแล้วกันเนาะ เผื่อมีท่านอยากฟังเพลงนะ เวลาท่านทำงานนะครับท่านขับรถนะฮะ ท่านเดินทางไปไหนมาไหนก็ ก็ท่านก็จะได้ไม่ลืมผมไง <laughs> ประเด็นสำคัญก็คือทำไมตูมตามต้องทำเพลงออกมานะครับเพราะว่าผมกลัวท่านนะลืมผม ถ้าวันไหนท่านไม่อยากดูพระแล้วนะผมกลัวท่านจะลืมผมนะครับ เดี๋ยวจะลืมตูมตามเสียนี่ก็ไรนะก็เลยทำเพลงออกมาด้วย เป็นเพลงของตูมตามเองท่านจะได้จะได้ไม่ลืมผมไง <laughs> เมื่อไหร่ที่ท่านไม่ไม่ฟังพระไม่ไม่ดูพระท่านก็ยังได้ฟังเพลงของตูมตามอยู่อย่างเงี้ย นะก็ผมก็จะอยู่กับท่านไปตลอดอย่างเงี้ยนะฮะท่านก็จะได้ไม่ลืมผมนะไม่ลืมกันนะครับ <laughs> นะก็คือจุด ประเด็นก็คือผมไม่อยากให้ท่านลืมผมนั่นเองนะครับอ่าองค์นี้คือ ผงลบกระดานลงยานะฮะผงลบกระดาน โอ้ลงยาก็มีนะทุกท่านดูสิ เนี่ยพระลงยา ใครชอบแบบนี้นะครับผมว่าวัยรุ่นน่าจะชอบนะเนี่ย สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ งานลงยาแบบนี้ นะ นี่เงาวิ่งเลย เลขอะไรนะ เลขสองอ่าตอกพิเศษเลขสองเก้านะสองเก้าสองเก้า เอาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับใครมีลูกมีหลานนะผมว่า นะวัยรุ่นน่าจะชอบนะอย่างเงี้ย นะผู้หญิงเนี่ย ผู้หญิงนะผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีนะเด็กวัยรุ่นน่าจะชอบ แต่ผู้ใหญ่บางท่านก็ชอบนะ งานลงยาก็ก็แล้วแล้วแต่คนนะฮะบางบางท่านก็ ชอบไม่เหมือนกันนะก็ เขาเขาถึงบอกว่า ชอบใครชอบมันนะฮะ บางท่านก็ชอบแบบนึงบางท่านก็อีกแบบนึงนะฮะเราก็ นะไม่ไม่ว่ากันนะบางท่านก็ชอบแบบนึงนะ อ่ะ องค์ต่อไปนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกผมอยากให้ฟังอยากให้ฟัง <laughs> โฆษณาโฆษณาช่องเพลง <laughs> คือผมอยากให้ลองลองฟังดูเพราะว่าผมตั้งใจทำคืออยากอยากให้มีเพลงเป็นเพื่อนท่านเวลาท่านท่านทำอะไรก็แล้วแต่ท่าน อ่า อ่าท่าน อ่า ท่านทำงานนะฮะท่านทำงานท่านไม่มีเวลามานั่งดูคลิปพระผมใช่ไหม ท่านก็มีเพลงผมช่วย ช่วยท่านผ่อนคลายเวลาท่านทำงานอย่างเงี้ยท่านขับรถกลับบ้านช่วงเทศกาล ผมก็เป็นห่วงว่าท่านจะ อ่าง่วงง่วงนอนนะง่วงเหงาหาวนอนดื่มกาแฟแล้วก็ง่วงนะบางทีขับรถนะ ก็มีเพลงผมช่วย บรรเลงให้ท่านฟังเวลาท่านขับรถอย่างเงี้ยนะฮะ ท่านอยากฟังเพลงแนวไหนท่านแนะนำมาได้นะ อ่าตูมตามผมชอบเนื้อหาแนวนี้ช่วยแต่งออกมาให้หน่อยได้บอกมาเลยนะผมเป็นนักแต่งอยู่แล้ว คือผมอาจจะไม่เก่งนะไม่มีความสามารถในด้านการแต่งเนื้อเพลงที่มันไพเราะเหมือนคนอื่นแต่ว่า ก็พอมีความรู้อยู่บ้างนะฮะ ส่วนตัวเป็นคนชอบชอบเขียนเรื่องราวต่างๆชอบ อ่าเล่าเรื่องนะท่านก็รู้ผมเป็นคนชอบเล่าเรื่องชอบการเขียนเรื่องเขียนกลอนเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอนมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับนะ นี่นะครับตะกรุดทองทิพย์สองดอกนะครับ ผมไม่ได้อยากดังนะไม่ได้อยากดังเลย <laughs> ไม่ได้อยากเป็นศิลปินดังหรอก คือผมเนี่ย กลัวว่านะพี่พี่ เอฟ ซี นะจะลืมผมกลัวว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่าน อ่า ไม่ได้ดูพระนะผมกลัวว่าท่านจะลืมผมจะลืมชื่อผมผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะผมควรจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ท่านนึกถึงผมแล้วก็ไม่ลืมผมก็คือน่าจะมีเพลงที่ท่านอาจจะสามารถเปิดฟังได้บ่อยครั้งนะครับนะ เดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ก็เลยทำออกมานะ เอาไว้เป็นเพื่อนท่านเวลาท่านท่านเหงา ท่านเหงาท่านก็ฟังเพลงผมได้ ท่านเสียใจท่านก็ฟังเพลงผมได้ นะท่านร้องไห้ท่านผิดหวังต่างๆผมก็จะมีเพลงผมเป็นเพื่อนท่าน นะท่านดีใจท่านสนุกสนานท่านฉลองผมก็จะมีเพลงแนวสนุกสนานให้ท่านได้ฟังนะคือช่องผมจะทำให้จะทำทุกแนวเลยไม่ใช่ว่าจะลูกทุ่งอย่างเดียวมีสตริงด้วยลูกทุ่งด้วย ป๊อปแดนซ์อะไรทุกอย่างท่านอยากให้ทำแนวไหนเพื่อชีวิตผมจะทำให้หมดเลยนะ ทำลงมาให้หมดเลยเพราะทุกวันนี้มัน มันง่ายนะในการทำคอนเทนต์ทำเพลงนะเพราะว่าเรามีเทคโนโลยีต่างๆนะครับเป็นไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เป็นอะไรต่างๆนะมันเสริมกันได้ง่ายไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนเราต้องมี ต้องลงทุนเยอะทุกวันนี้เราลงทุนไม่เยอะนะครับ นะครับอ่ะ ต่อพิเศษเลขสิบเก้านะครับองค์นี้นะ นี่นะครับ เอาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านองค์นี้ท่านไหนท่านไหนจะรับก็แจ้งมานะครับ สองร้อยห้าสิบบาทอ่าโอเคต่อไปนะครับ อันนี้คือ สายรุ้งทองทิพย์สามดอกครับฝังหมุดนะอกเม็ดมวลสารนะ เป็นสายรุ้งเหมือนกัน แต่เป็นสายรุ้งแบบออกแนวเทาๆหน่อย นี่นะครับ เป็นสายรุ้งนะครับสายรุ้ง โอ้เลขสิบสามด้วย lucky number ครับ เอาสองร้อยห้าสิบบาททุกท่านท่านไหนจะรับสายรุ้งองค์นี้เอาสองร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวผมขออนุญาตไปไวนิดนึงนะครับเพราะว่า นี่เวลาก็สิบเก้านาทีแล้ว นะครับมัวแต่พูดเรื่องเพลงเยอะเลยเดี๋ยวไปพูดคลิปหน้าแล้วกัน นะฮะเดี๋ยวไปรีวิวช่องเพลงคลิปหน้าแล้วกัน ครับอ่ะ เดี๋ยวมันจะเนิ่นนานเกินไปอ่าองค์นี้คือ มหาวนเวียนตะกรุดทองทิพย์สองดอกจีวรสายสิญจน์นะครับ โอ้ย เลขเก้าตัวเดียวท่านดูสิ เลขเก้านะ เลขเก้าตัวเดียวนะครับนี่นะ เลขเก้าเอาสองร้อยห้าสิบบาทเลขเก้านะทุกท่านแบ่งไปแบ่งไปนะไม่ต้องซีเรียสนะครับ ท่านอาจจะมองเอ้ยเลขเก้าแพงไหมตุ้มตามไม่แพงครับเอาสองร้อยห้าสิบบาท ใครไวก็รับไปนะครับเอาสองร้อยห้าสิบบาทนะ เลขเก้านะ ก็ให้เท่ากันไปเลยนะครับ องค์นี้คืออะไรสายรุ้งอีกแล้วจ้า ตะกรุดทองทิพย์หนึ่งดอกอกโรยเพชรหน้าทั่งจีวรสายสิญจน์นะครับ แบ่งท่านไปครับ สองร้อยห้าสิบบาทก็พอนะครับนี่องค์นี้ก็สองร้อยห้าสิบนี่นะ เลขสองเก้านะสองเก้า ก็มีองค์สีทองทองนั่นแหละที่ผมเปิดให้ท่านสามร้อยเพราะว่ามันสวยจริงนะอันนั้นคือตัวท็อปเลยนะครับ เอาสองร้อยห้าสิบบาทพอครับ แบ่งท่านไปนะ มานี่ ขออนุญาตเก็บไว้ให้กับผู้มากบารมีนะครับ เดี๋ยวผู้มากบารมีเขาจะติดต่อเรามาเองนะครับ บางทีการเขียนเพลงเนี่ยต้องใช้จินตนาการนะ ผมก็จะ ใช้จินตนาการนะในการแต่ง นั่งคิด ถ้าคนมีความรักนะครับ แล้วก็อินกับความรักมากๆก็ ตายเป็นผีค่อยกับสีฮักเจ้าอะไรเงี้ย ผมก็จะมีจินตนาการตรงนี้ผมก็เลยคิดว่า ด้วยด้วยผมมีจินตนาการที่มันค่อนข้างลึกลึกด้วยแล้วผมก็คิดว่าเอามาแต่งเป็นเพลงน่าจะดีกว่าไหมอะไรเงี้ยนะแต่งเป็นเพลงด้วยอะไรเงี้ยนะ ก็เดี๋ยวลองฟังดูฮะลองลองลองดูนะครับ ฟังดูได้นะ <laughs> แนะนำแนะนำ <laughs> นะครับอันนี้ผมลบกระดานเพ้นสีนะ ผมโปรโมทขนาดนี้ท่านไม่เข้ามาท่านไม่เข้ามาฟังนี่คือผมเสียใจมากนะเนี่ย <laughs> นะครับ นี่นะครับ เลขสิบเจ็ดครับสิบเจ็ดนะ ผมว่าเด็กๆวัยรุ่นชอบนะเนี่ยเพ้นสีสวยๆเอาสองร้อยห้าสิบบาทเท่ารายการลุ้น นี่เอาให้ลูกให้หลานห้อยคอได้นะคือเด็กๆบางคนเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบ ขออภัยนะพูดผิดเขาไม่ค่อยชอบห้อยพระถูกไหมฮะ ลูกหลานใครเนี่ยไม่ค่อยชอบห้อยพระ เพราะว่าเด็กๆเขาจะมองว่าพระมันไม่สวย แต่แบบเนี้ยเนี่ยนะเขาลงสีมาสวยๆเนี่ย ผมว่าเด็กๆน่าจะชอบ นะใครมีลูกมีหลานเนี่ย แบบเนี้ยเขาจะมองสวยเด็กๆจะมองสีสันแบบนี้สวย นะอย่างน้อยๆนะเราก็มีวัตถุมงคลสวยๆให้ลูกให้หลานขึ้นคอผู้ใหญ่บางท่านอาจจะไม่ชอบเพราะว่าสีสันค่อนข้างเยอะแต่ว่ามีพุทธคุณเหมือนกัน นะแต่เด็กๆอาจจะชอบเพราะมีหลายสีนะให้ลูกให้ลูกให้หลานลูกสาวลูกชายเด็กๆตัวเล็กๆห้อยคอเนี่ยแบบเนี้ยเด็กจะชอบแล้วก็เด็กก็จะไม่อยากถอดออกเลย นะก็จะดีก็จะห้อยติดตัวตลอดเพราะว่าเด็กเขาจะมองเป็นของที่แบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่มีพุทธคุณในการคุ้มครองเขาด้วยนะครับเพราะเด็กๆหลายคนเขาจะไม่ชอบห้อยพระเพราะเขาจะมองว่าพระไม่สวยมัน บางองค์ก็สีดำๆอะไรเงี้ยนะไม่มีสีสันคือเด็กๆจะชอบสีสัน นะเนี่ย องค์นี้ก็ให้สองร้อยห้าสิบบาทนะใครมีลูกมีหลานก็ รับไปนะครับ อ่ะ องค์ต่อไปนะครับ อันนี้มีจีวรเต็มเลย เหลืองเกสรโรยจีวรนะอ่ะจีวรขออภัยจีวร อืม ทุกท่านดูสิ มาแบบจีวรแบบดู อุ้ยงามผักงามแน่ ผมชอบนะอย่างเงี้ย บางท่านอาจจะว่าไม่สวยแต่ผมว่าสวยเนี่ยมันดูเข้มขลังนะดู จีวรมาเป็นแผ่นเบอเริ่มเลยนะ เลขสิบเก้านะสิบเก้านะ เอาสองร้อยห้าสิบบาททุกท่านเลขสิบเก้า เอาสองร้อยห้าสิบบาทเร็วนะครับแจ้งมาเลย ท่านใดจะรับนะ สองร้อยห้าสิบบาทจ้า อ่ะต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับต่อไป หุ้ย มาอีกแล้วครับ หุ้มทองผมนะหุ้มทองคำเปลวฝังเพชรนะ เนื้อขาวสมเด็จนะครับมาอีกแล้วครับโอ้โห เจอสององค์เลยวู้อันนี้พลอยแดงด้วย นะสวยมากเลย เลขอะไรเนี่ย โอ้เลขสองเลขสองตัวเดียวด้วยนะครับดูสิ เอาสามร้อยบาททุกท่าน อ่ะเอาให้ไวครับนี่นะ เอาให้ไวนะสามร้อยบาทครับเลขสองตัวเดียวเห็นไหมเอ่ย นี่ เลขสองตัวเดียวนะ อุ้ยสวยมากไปเลี่ยมกรอบทองนะทุกท่านนะ เลขสองตัวเดียวนะนี่สวยมากเห็นไหมเห็นไหม โอ้โหเอาไปครับเอาไปนะครับโอ้โหใครรออยู่ครับ มีแค่สององค์เท่านั้นนะครับต่อไปครับ นี่คือ ลายเสือองค์เจ้าน้ำเงินเรืองแสงโรยพลอยเสกนะครับ นี่นะครับ องค์เรืองแสงนะครับองค์พระเรืองแสงนะเนี่ยนะ เนี่ยเนี่ยองค์พระเนี่ยเขาจะมีเรืองแสงนะครับ เลขยี่สิบนะครับเลขซาวเลขซาวบ้านผมเรียกเลขซาว ยี่สิบนะครับยี่สิบนะ เอาสองร้อยห้าสิบบาทครับอ่าท่านไหนจะรับแจ้งมาองค์สุดท้ายนะครับ องค์สุดท้ายนะครับสุดท้ายท้ายสุด ผงขาวลบกระดานตะกรุดทองหนึ่งดอกจีวรเต็มองค์พระนี่อู้ยอันนี้ ทั้งสวยลายองค์พระและยังมีจีวรมาด้วย จัดเต็มเลยองค์นี้เลขหกตัวเดียว ตอกพิเศษเลขการเงินเลขหกตัวเดียวครับเอาสองร้อยห้าสิบบาทจ้านะครับ สองร้อยห้าสิบบาทท่านไหนรับปิดมาเลขหกนะครับนี่ สองร้อยห้าสิบบาทจ้าอ่าโอเคนะครับ อ่าท่านไหนจะรับแจ้งมานะครับ โอเคอ่ะ เดี๋ยวไปดูรุ่นอื่นต่อไปนะครับสวัสดีครับ